สวัสดีนะครับผมวันนี้คลิปขอเน้นๆนะครับจะมาคุยเรื่อง ยาเบาหวานที่ชื่อว่า DPP4 Inhibitor นะครับผม ชื่อเต็มก็ตามเนี่ยนะครับผม ในการรักษาคนไข้เบาหวานชนิดที่ 2 จาก UpToDate นะครับ แต่ก่อนจะไปพูด UpToDate เรามาคุยความรู้ที่เป็นพื้นฐาน กันก่อนดีกว่านะครับเนาะเผื่อท่านที่ติดตามคลิปเนี่ยเป็นน้องนสพแล้วจะได้ไม่งงนะครับผมจะได้ทบทวนไปด้วยเนาะ อ่ะทบทวนจากไหนอันนี้ครับ guideline เบาหวานประเทศไทย ปี 60 นะครับผม ก่อนจะไปเรื่องยาผมขอพามาดูสารบัญของ guideline ประเทศเราเนี่ยนิดนึงนะครับ ตรง นี้ครับนี่ ว่าจริงๆแล้วเนี่ยการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมชีวิตเนี่ย ก็ เดี๋ยวผมเปลี่ยนสีให้นะครับ โอเค การปรับเปลี่ยนพฤติกรรมชีวิตเนี่ยก็สำคัญเหมือนกัน นะครับผมเนาะ อย่าดูถูกนะครับ หมอบางคน อาจจะดูถูกหัวข้อนี้นะครับว่าเอ๊ะแนะนำคนไข้ไปคนไข้ก็ไม่ทำตามอะไรเงี้ยสุดท้ายก็ต้องจบด้วยยานะครับผมแต่จะบอกว่า1นะครับผมก็ไม่ใช่ว่าคนไข้ทั้ง100คนที่เป็นเบาหวานเราต้องกินยานะครับบางคนเขาก็คุมของเขาได้นะครับเราอย่าไปตัดโอกาสในชีวิตเขาเนาะนะครับอันที่2นะครับผมพอใช้ยาปุ๊บเนี่ยมันก็มีผลตามมาหลายอย่างใช่ไหมครับเช่นอะ ถ้าพูดถึงตัวหมออย่างเราเองเนี่ยก็คือว่าก็ต้องเปลืองสมองนะครับคอยปรับโดสคอยคิดนั่นคิดนี่ใช่ไหมจะ มอนิเตอร์จะเจาะแลบอะไรบ้าง นะครับผมต้องระวัง side effect อีกต่างหากใช่ไหมครับเนาะแต่ถ้าคนไข้เขาปรับเปลี่ยนพฤติกรรมชีวิตแล้วอยู่หมัดเลยเนี่ยนะครับเขาคุมของเขาได้เนี่ยนะครับชีวิตเราชีวิตหมออย่างพวกเรานี่ง่ายเลยนะครับ ก็แค่นัดคนไข้มาแล้วก็เจาะดูน้ำตาลเจาะดู A1C เจาะดูแลบ แบบทั่วๆไปอะไรเงี้ยเนาะไม่ต้องคิดเรื่องปรับโดสยาดู side effect อะไรให้เมื่อยตุ้มเลย นะครับเนาะเพราะฉะนั้น อย่างแรกเริ่มอย่างนี้ก่อนนะครับ ว่าอย่าดูถูกการเปลี่ยนพฤติกรรมชีวิตนะครับ อ่ะแต่ผมคงไม่คุยรายละเอียดนะครับเพราะว่าคลิปชื่อขอเน้นๆนะครับถ้าคุยหมดมันก็ยาวนะครับไม่สมชื่อคลิปเนาะไปเลยดีกว่านะครับ เนี่ยครับบทที่6เรื่องการให้ยาหน้า65เนาะ อ่ะโอเคนะครับ อันนี้ก็ข้ามไปนะครับเรื่องการแบ่งประเภทเนาะเอาที่ ขอเน้นๆคือเอาที่เราจะได้ใช้ในชีวิตจริงนะครับอันนี้ดีกว่า นะครับตารางนี้ก็บอกว่าประสิทธิภาพของการรักษาเบาหวาน ด้วยวิธีต่างๆนะครับ ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมชีวิตเห็นไหมครับลด A1C ได้ 0.5 ถึง 2% เลยนะครับอย่าไปดูถูก นะครับผมเนาะ เพราะว่าถ้าอ่านไปเรื่อยๆเดี๋ยวจะดูโทษครับถ้าอ่านไปเรื่อยๆเดี๋ยวจะรู้ครับว่ายาบางอย่างเนี่ยนะครับผมที่ราคากันแพงๆเนี่ยนะครับ รวมทั้ง DPP4 inhibitor ที่ผมจะพูดใน คลิป ชุดนี้ด้วยเนี่ยนะครับลด A1C ไม่ได้ถึง 2% นะครับลดได้หน่อยๆเดียวโทษครับลดได้นิดหน่อยเองนะครับ เนาะการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมก็ประหยัดใช่ไหมครับผมมีผลดีต่อร่างกายหลายอย่างนะครับผมช่วยลดน้ำหนัก ช่วยคุมน้ำหนักได้ด้วยว่ากันไปครับมายาตัวแรกกันก่อนนะครับเมทฟอร์มินนะครับเดี๋ยวขยาย ใหญ่พอนะครับผม เมทฟอร์มินนะครับผมเป็นยา ก็อาจจะแนะนำเป็นยาตัวแรกที่ใช้นะครับก็ลด A1C ได้ 1-2% นะครับผมข้อดีนะครับก็ไฮไลท์เขียวๆนะครับ กินแล้วไม่เปลี่ยนแปลงน้ำหนักตัวก็ไม่อ้วนนะครับผม การเกิดน้ำตาลต่ำหรือ hypoglycemia ก็น้อยนะครับผมไม่เคยเจอเนาะนะครับแต่นะครับเมทฟอร์มินอาจจะทำให้ hypogly ได้ถ้าไปใช้ร่วมกับพวกซัลโฟนิลยูเรียหรืออินซูลิน นะครับแล้วก็ควรเริ่มด้วยยาโดสต่ำๆนะครับขนาดยาต่ำๆนะครับเพราะว่าถ้าเริ่มโดสเยอะๆเนี่ยอาจจะเกิด ผลเสีย หรือ side effect ต่อระบบทางเดินอาหารได้นะครับคลื่นไส้อะไรเงี้ยครับเจอบ่อยเหมือนกันนะครับไม่ใช่ไม่เจอนะครับโดยส่วนตัวผมเองก็เจอคนไข้บ่นเรื่อยๆนะครับถ้าแบบ รายไหนเผลอหนักมือให้โดสเยอะไปหน่อยนะครับ แล้วก็นี่ครับเมทฟอร์มินนะครับมีข้อจำกัดเรื่อง GFR นะครับว่าถ้า GFR น้อยกว่า 45 ควรลดโดสนะครับ จะลดโดสแค่ไหนยังไงความจริงมีบอกด้วยนะครับผม แต่ว่าขอไม่พูดในคลิปนี้นะครับ น้องๆคนไหนสนใจลองไปหาความรู้ไป search Google เอาก็ได้นะครับเดี๋ยวเจอนะครับผมเนาะแต่ขอไม่พูดนะครับเดี๋ยวคลิปมันยาว สรุปง่ายครับก็ GFR น้อยกว่า 45 ควรลดโดสนะครับผมแล้วก็ถ้า GFR น้อยกว่า 30 ก็ไม่ควรให้นะครับ ต่อมานะครับซัลโฟนิลยูเรียนะครับก็ glipizide ใช่ไหมครับ glibenclamide นะครับผมแต่ glibenclamide อยู่นี้เขาก็ไม่ค่อยอยากให้ใช้เดี๋ยวจะมีเหตุผลนะครับว่าทำไมไม่ค่อยใช้เนาะก็เน้นๆเลยก็คือ glipizide นะครับก็ลด A1C ได้ 1-2% นะครับ ก็มีข้อเสียครับก็ทำให้น้ำหนักตัวเพิ่มขึ้นนะครับผมแล้วก็มีเรื่องของน้ำตาลในเลือดต่ำได้นะครับ glibenclamide นี่ควรหลีกเลี่ยงในผู้สูงอายุ หรือผู้ที่มีการทำงานของไตบกพร่องนะครับ มันจะ hypogly มากเลยนะครับตัวนี้เนาะ เราก็เลยให้เลี่ยงในคนแก่นะครับหรือคนที่ไตไม่ค่อยดีว่าง่ายๆนะครับ ไม่ควรให้ในคนไข้ที่ GFR น้อยกว่า 30 นะครับยกเว้น glipizide อาจจะต้องใช้ด้วยความระมัดระวังนะครับ แล้วก็คนที่แพ้ซัลฟานี่ต้องระวังนะสำหรับ glipizide นะครับหรือซัลโฟนิลยูเรียนะถ้าเป็นกลุ่มนี้นะครับ ตัวต่อมานะครับผม ไทอะโซนะครับโอ้ตัวนี้ชื่ออ่านยากมากเลยผมยังไม่ค่อยอ่านชื่อเลยนะครับผมจำง่ายว่ากลุ่ม glitazone นะครับผม ที่ดังๆก็ pioglitazone นะครับผมเนาะ อันนี้โรงพยาบาลรัฐจะเจอนะครับไม่ใช่โรงพยาบาลไม่ใช่โรงพยาบาลรัฐจะเจอโรงพยาบาลรัฐมีอยู่แล้วนะครับพวก pioglitazone นะครับ อันนี้ก็เหมาะสำหรับ ภาวะดื้ออินซูลินครับเช่นคนไข้ที่อ้วนลงพุงนะครับผม น้ำตาลต่ำก็ความเสี่ยงต่ำนะครับไม่ค่อยเจอนะครับผม ใช้คำว่าไม่ค่อยเจอนะครับ คือแปลว่าเจอแต่เจอน้อยนะครับ อันนี้ต้องย้ำนิดนึงเนาะ แล้วก็ทำให้บวมน้ำและน้ำหนักเพิ่มขึ้นได้ นะครับ และด้วยไอ้บวมน้ำนี่แหละนะครับ ผมทำให้เนี่ยครับ ไอ้แดงๆครับ คนไข้ที่เป็น congestive heart failure นะครับ ห้ามใช้นะครับผมเนาะแล้วก็นอกจากนี้นะครับไอ้ตัว pioglitazone เนี่ยนะครับหรือยาในกลุ่ม glitazone เนี่ยนะครับ ยังเพิ่มความเสี่ยงการเกิดกระดูกพรุนและกระดูกหักด้วยนะครับผม เนาะเพราะฉะนั้นคนแก่นี่ก็เสี่ยงนะครับ เพราะคนแก่นี่มวลกระดูกน้อยอยู่แล้วเนาะ แล้วก็อาจเพิ่มนะครับ อันนี้อาจเพิ่มนะครับ คือไอ้ความเสี่ยงกระดูกพรุนกระดูกหักนี่เพิ่มแน่ๆนะครับ แต่ไอ้โรคอะไรมะเร็งกระเพาะปัสสาวะนี่อาจจะเพิ่มนะครับ ก็คือหลักฐานอาจจะ ยังคลุมเครือบางจุดนะฮะ แต่ก็เตือนไว้ให้ระวังไว้ก่อนนะครับ อ่ะแล้วก็ตัวนี้นะครับ ความจริงมีหลายตัวนะครับ แต่ผมขอพูดตัวนี้เป็นตัวสุดท้ายแล้วกันนะครับ ในตารางก็คือ DPP 4 inhibitor นะครับ ก็ลดนะครับ ลดได้ 0.6 ถึง 1% นะครับ A1C จะเห็นว่าไม่ค่อยเยอะนะครับ ถ้าเทียบกับเนี่ยฮะเห็นไหมเมทฟอร์มินตั้ง 2%เนี่ยเต็มที่นะครับ ไอ้ glipizide ก็ 2% นะครับ ไอ้กลุ่ม glitazone เนี่ย pioglitazone ก็ 1.4% แต่นี้แค่ 0.6 ถึง 1% นะครับ ก็ไม่ได้เยอะมากนะครับ แล้วยากลุ่มนี้นี่เอาจริงๆก็คือแพงด้วย นะครับผมเนาะ แต่ที่เอาจริงๆก็คือที่เอามาคุยให้ฟังเนี่ยเพราะว่ามันก็เป็น อะไรล่ะมันก็ควรรู้เอาไว้อะนะครับผมเนาะ ข้อดีนะครับผมมาดูข้อดีกันบ้างนะอ่ะแต่ลดน้ำตาลน้อยนะครับผมลดได้แต่ไม่เยอะนะครับผม ทีนี้มาดูนะครับ ข้อดีบ้างครับ ก็ไม่เปลี่ยนแปลงน้ำหนักตัวนะครับเดี๋ยวผมเปลี่ยนสีให้ โอเค ความเสี่ยงน้อยนะครับ ต่อการเกิดน้ำตาลต่ำเมื่อใช้เป็นยาเดี่ยวนะครับ ว่ากันไปเนาะ แต่ว่าทั้งนี้นะครับ ห้ามใช้ในคนไข้ที่เป็นโรคตับอ่อนอักเสบนะครับ คือด้วยกลไกของมันล่ะนะครับ แต่ขอไม่พูดกลไกนะครับ ผมขออนุญาตว่าพูดว่าจำไปเลยแล้วกันนะครับ คนไข้ที่เป็นตับอ่อนอักเสบหรือ pancreatitis ก็ไม่น่าให้นะครับ แล้วก็ราคาค่อนข้างแพง นะครับ แหมใช้คำว่าค่อนข้างนะครับ จริงๆก็ไม่ค่อนข้างก็แพงเลยแหละนะครับ เอาเป็นว่าโรงพยาบาลรัฐบาลนะครับ คือโรงพยาบาลส่วนใหญ่ในประเทศไทยเราเนี่ยก็คือโรงพยาบาลรัฐบาลนะครับ นะเอาเป็นว่าโรงพยาบาลส่วนใหญ่ในประเทศไทยเนี่ยไม่มียาตัวนี้หรอกนะครับผมแต่ไอ้พวกนี้เนี่ยมีนะครับเนี่ย ไอ้พวกนี้มีนะครับ เพราะฉะนั้นจำไอ้พวกนี้ให้แม่นนะครับ ส่วนไอ้ DPP 4 inhibitor นี่ก็เป็นความรู้เสริม นะครับ โอเค เขาตัดจบ คลิปเท่านี้เลยนะครับผมเนาะยังไม่ได้เข้าเนื้อหาหลักนะครับวันนี้ทวนเบสิกก่อนเฉยๆนะครับ เดี๋ยวคลิปมันจะยาวไปนะครับ แบ่งดู ช่วงสั้นๆเนาะมันจะได้จำง่ายดูสบายๆนะครับ ก็ขอบคุณที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ